สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Dear รีวิวอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะพาไปนี่ตอนนี้ Dear อยู่ที่ข้างล่างนะคะคือที่กุยบุรี Dear จะพาไปดูสกุชชี่ในร้าน20กันไปดูกันเลยค่ะ มีประมาณเนี้ย มีแบบนี้ด้วย คือเราอาจจะถ่ายคลิปเดียวนะ ก็มีแบบนี้ ไม่มีสลาม ว่าจะซื้อไปเล่นซะหน่อย มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ มีบ้าปิดตาน่ารักจัง เอาไว้ไปสุ่มสกุชี่เหรอ <gasps>